นึ่ง
สวัสดีครับวันนี้ พบกับรายการดีนะคะ
โอเค ที่ไหนที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่ที่
คาเฟ่อะไรนะ
คาเฟ่ฟาร์มทำดีค่ะ
ฟาร์มทำดีทำฟาร์มดีหรือเปล่า
เอ้ยทำฟาร์มดี
อ๋อโอเคที่นี่มีอะไรบ้าง
มี
มีอะไรบ้างนะ
ร้านอาหาร
มีร้านอาหารแล้วมีอะไรอีก
เออที่ปั่นจักรยาน
ที่ปั่นจักรยานตรงไหนตรงนี้
สนามเด็กเล่น
ตรงนี้ใช่ไหม
เนี่ยครับ ใช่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 
แล้วตรงไหนอีกแล้ว
นี่แหละตรงนี้ที่เราชอบมาเล่น
เหรอแล้วมีอะไรอีกแล้วมีอะไรอีก
มี มีให้อาหารสัตว์ด้วยครับ
ให้อาหารสัตว์อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
อย่างเช่น เอ่อกระต่ายครับ
กระต่ายอะไรอีก
ก็
อะไรอีก
ปลาดุก
ปลาดุกด้วยเหรอแล้วมีอะไรอีก
แล้วก็กบ
กบด้วย อะไรอีก
เป็ด
เป็ด เป็ดเหรอ แล้วกระต่ายมีไหมเนี่ย
เอ้ยกระต่ายด้วย
กระต่ายด้วยโอ้โหแล้วทีนี้ พาไปดูหน่อยนะครับว่าที่ตรงแต่ละมุมเนี่ยมีอะไรบ้างเต่าด้วยเหรอ
เต่าด้วย ปลาลิโม่ด้วย
ไปตรงนู้นมันคืออะไรอะสงสัยเนี่ยมี
ไม้ครับด้วย
เด็กๆ มีน้อง มีน้องเดินตามมาด้วยไปดูดิคืออะไร อันนี้มันคืออะไร
ที่ปั๊มน้ำเป็นของสมัยก่อนครับเขาไปใช้อาบน้ำ
ที่ปั๊มน้ำ เครื่องสูบน้ำเหรอ ออกไหมออกไหม ออกยังออกแล้ว
ออกแล้วครับ
โอ้โหไหลมาเลย ไหลไปไหนเนี่ย ไหลมานี่แล้ว
นี่
โอ้โหมาออกฝั่งนี้นี่ โอ้สุดยอดมาก
โอ้มาก ผมมักจะมา ว่าไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วโอ้หนักหนัก
นี่เดี๋ยวจะพามาดู
ไปดูอะไรต่อครับเนี่ย
นี่นะครับ
ไม่เล่น โอ้ไปไหนครับเนี่ย นี่อะไรอ่ะ โอ้ที่ไม่กล้าเล่นเมื่อกี้เหรอ
ใช่ครับ
โอ้
ที่ ที่เล่นเมื่อกี้
มันเล่นยังไงอ่ะ
เนี่ยเอาอันนู้นมา
เหรอ
เอาให้หน่อย
เอาอีกเหรอ ไปแล้วครับไป
โกหกนี่
ไปเลย สนุกไหมครับ เยี่ยมเยี่ยม อันนี้เป็น นะคะ
ข้างล่างข้างล่าง ข้างล่าง เฮ้ยมด
ทางนี้ลูก ขึ้นเลย
ให้วิ่งหรือจับหรือเดินถ่ายไปด้วยให้วิ่งหรือจับหรือเดิน
ไป ไปเลยวิ่งก็ได้
ขึ้นไป
วิ่งก็ได้ไปเลย ลองไป เดินไป มาลงมา
แกทำไร ว่าคนเรื่อง
อือหือโอ้โห นี่ให้กำลังใจ <laughs> ได้แค่นี้ก็ดี <laughs> แหมโชว์เหนือซะด้วย เฮ้ย นี่ระวัง <laughs> มันไหม <laughs> เอา ปึ๊บไหน
มันสูงขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ลงไหม
โอเค ให้ให้หลบก็พอ พอ พอแล้ว
เอาล้มแล้วโอ้ยเจ็บวะ
ว่าขอ ให้ให้น้องๆกด subscribe ด้วยนะ
ได้ครับพูด
ถ้าขอดูวันนี้ก่อนนะครับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด กดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายไปเลย
อ่ะน้อง
พ่อดูนี่สิ
โอ้ดูสิ กิจกรรมเยอะแยะมาก